ข้อ สองร้อยยี่สิบสี่ อนุฎีกาแห่งอรรถกถาอัฏฐสาลินีนั้นว่า อาจารย์บางพวกพูดว่า พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่า บุคคลมีจิตสหรคตด้วยมิจฉาทิฏฐิยังองค์คือกายให้ไหว ทำกายกรรมมีการอภิวาทและประนมมือต่อเทพเจ้าทั้งหลายด้วยมนสิการว่า เทพเจ้าทั้งหลายมีพระขันธกุมารและพระศิวะเป็นต้นประเสริฐที่สุด และการประพรมต่างพูดเป็นต้นดังนี้ ด้วยสามารถแห่งบุคคลผู้ถือวงเล็บลัทธิว่า การเกิดขึ้นในสุคติและทุคติทั้งหลายย่อมไม่มี เพราะกรรมที่ทำดีและที่ทำชั่ว แต่ย่อมมีได้เพราะเทพเจ้าทั้งหลายมีพระขันธกุมารและพระศิวะเป็นต้น ดังนี้แล้วยึดถือโดยในเป็นต้นว่า ทานที่ทายกให้แล้วย่อมไม่มีผลดังนี้ ด้วยบทว่าอภิชาทิปปทานตานี้ พระฎีกาจารย์แสดงว่า แม้เมื่ออกุศลธรรมมีอภิชาและพยาบาทเป็นต้นมีอยู่ ในการใดเจตนาในกายทวารและวจีทวารย่อมมีกำลัง อกุศลธรรมมีอภิชาและพยาบาทเป็นต้นนอกนี้ หามีกำลังอย่างนั้นไม่ ในการนั้นเจตนาย่อมได้โวหารว่ากายกรรมและว่าวจีกรรม เพราะเจตนาเป็นประธาน ก็แล ความที่เจตนานั้นเป็นประธานนั่นแล ย่อมรู้กันได้ เพราะความสำเร็จแห่งกายกรรมและวจีกรรมมีปาณาติบาตเป็นต้น ก็ในการใดอกุศลธรรมมีอภิชาเป็นต้น ในทวารเหล่านั้นนั่นแล ย่อมมีกำลัง เจตนาหามีกำลังอย่างนั้นไม่ ในการนั้นเจตนาแม้มีอยู่ในทวารเหล่านั้น ก็ไม่ได้โวหารว่ากายกรรมและวจีกรรม เพราะเจตนานั้นไม่ได้เป็นประธาน ส่วนอกุศลธรรมมีอภิชาเป็นต้น ถึงเมื่อมีการยังองค์คือกายและองค์คือวาจาให้ไหว ท่านก็เรียกว่ามโนกรรมอยู่นั่นเอง ตามลักษณะกำหนดของตนนั่นแล เพราะตนเป็นประธาน พระฎีกาจารย์ใส่ใจคำซักถามว่า พีว่าเจตนามีอกุศลธรรมมีอภิชาเป็นต้นเป็นประธานไซ ก็เมื่อเป็นเช่นนั้น อกุศลธรรมมีอภิชาเป็นต้น ในทวารเหล่านั้นก็เป็นกรรม ไม่ใช่เจตนา เจตนานั้นพึงเป็นไปในฝักฝ่ายแห่งอกุศลธรรมมีอภิชาเป็นต้นหรือ ดังนี้ จึงกล่าวบาลีว่าติวิธาภิกขเวดังนี้เป็นต้น เพราะอธิบายว่า คำว่าเจตนาก็ดี ทำสัมปยุตด้วยเจตนาก็ดี ย่อมตั้งขึ้นในมโนทวารอย่างเดียว นี้แสดงความที่เจตนาในมโนทวารกับอกุศลธรรมมีอภิชาเป็นต้นไม่แปลกกัน ในความเป็นมโนกรรมดังนี้ พระฎีกาจารย์จึงกล่าวว่า ความที่เจตนาเป็นอโพหาริกะจักมีได้อย่างไรเล่า อธิบายว่าไม่มี อันที่จริงคำเพียงนี้ว่าเจตนาเป็นเจตนากรรม อกุศลธรรมทั้งหลายมีอภิชฌาเป็นต้น เป็นกรรมสัมปยุตด้วยเจตนาดังนี้เท่านั้น ที่แปลกกันในความที่เจตนาเป็นมโนกรรมนี้ อันหนึ่ง ในความที่เจตนาเป็นมโนกรรมนี้ พึงเห็นสันนิษฐานว่า พระฎีกาจารย์ไม่กล่าวว่าเป็นอโพหาริกะ เพราะไม่มีความสงสัยว่าความที่เจตนาเป็นกายกรรมและวจีกรรมพึงมีได้ และเพราะกายกรรมและวจีกรรมเป็นอกุศล ไม่เกิดขึ้นได้ในมโนทวาร กถาว่าด้วยมโนกรรมจบ